เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอดิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กล่าวว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ดำเนินการซ่อมแซมเพนียดป้องกันช้างป่าพลัดตกหน้าผาน้ำตกเหวนรกโดยของเดิมมีเสาเพนียดเล็กและห่างกันเมื่อช้างป่าเดินมาใช้ตัวถูไปมาบ่อยๆเสาก็จะโค่นหักไปอย่างเหตุสลดเมื่อคืนวันที่ ห้า ตุลาคม หกสอง ที่ช้างป่าจำนวน สิบเอ็ด ตัวพลัดตกลงลงไปในน้ำตกเหวนรกข่าวแนะนำโดยการสร้างใหม่ได้ก่อเสาคอนกรีตขนาดใหญ่สูงแล้วใช้ลวดหนามมาพันรอบเสาเพื่อป้องกันช้างป่ามาเบียดถูกให้เสียหายความยาวทั้งสองด้านประมาณ สองร้อย เมตรเกือบ สองร้อย ต้นพร้อมทั้งได้จัดตั้งฐานปฏิบัติการพิเศษให้มีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อคอยเฝ้าระวังไม่ให้ช้างป่าเข้ามาใกล้บริเวณที่เป็นอันตรายและได้ติดตั้งไฟสปอตไลท์ส่องสว่างและวูดให้เสียงดังเมื่อช้างป่าเข้ามาใกล้จุดอันตรายคาดว่าน่าจะทำให้การป้องกันช้างป่าตกน้ำตกเหวนรกได้ในจุดนี้ซึ่งช่วงนี้เริ่มเข้าฤดูฝนอาจจะมีน้ำป่าทำให้มีน้ำตกไหลรุนแรงจึงมีการป้องกันเอาไว้เพื่อเป็นการรักษาการสูญเสียช้างป่าซ้ำรอยซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เคยมีโศกนาฏกรรมโขลงช้างแปดตัวถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปตายทั้งหมดมาแล้ว